มาออกแล้ว ขณะนี้ นัสกาปาร์ตี้เป็นตัวนำวิกเอนสตาร์เป็นตัว พิตตี้ลีดเดอร์เป็นตัวที่สอง สปีดฟอร์สปีดไฟเตอร์ที่สามราเชลลี่สินี่ราเชลลี่กำแลเป็นตัวนำนี่ราเชลลี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์ที่สองวิกเอนสตาร์ พิตตี้เลดี้ที่สอง ที่โค้งไปสามราเชลลี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่สองวิกเอนตาที่สาม ปัสกา นัสกาปาร์ตี้ที่สี่ รักทุกคนที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง ราเชลลี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่สอง นี่รักทุกคนที่สองนี่ราเชลลี่เป็นตัวนำรักทุกคนที่สอง นี่ราเชลลี่เป็นตัวนำ รักทุกคนที่สองน้ำใสใจจริงที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ นัสกาปาร์ตี้เป็นตัวนำวิกเอนสตาร์เป็นตัว พิตตี้ลีดเดอร์เป็นตัวที่สอง สปีดฟอร์สปีดไฟเตอร์ที่3ลาเชอรี่สิคันนี้ลาเชอรี่ลำแรเป็นตัวนำนี่ลาเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์ที่2เวียนตา พิตตี้เลดี้ที่2ที่โค้งไป3ลาเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่2วิกเอนตาที่3ปัสกา นัสกาปาร์ตี้ที่4รักทุกคนที่5ที่โค้งไป10ออกทางตรง ราเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่2นี่รักทุกคนที่2นี่ราเชอรี่เป็นตัวนำรักทุกคนที่2นี่ราเชอรี่เป็นตัวนำ รักทุกคนที่2น้ำใสใจจริงที่3มา ออกแล้ว ขณะนี้ นัสกาปาร์ตี้เป็นตัวนำวิกเอนสตาร์เป็นตัว พิตตี้ลีดเดอร์เป็นตัวที่2สปีดฟอร์สปีดไฟเตอร์ที่3ลาเชอรี่สิคันนี้ลาเชอรี่ลำแรเป็นตัวนำนี่ลาเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์ที่2เวียนตา พิตตี้เลดี้ที่2ที่โค้งไป3ลาเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่2วิกเอนตาที่3ปัสกา นัสกาปาร์ตี้ที่4รักทุกคนที่5ที่โค้งไป10ออกทางตรง ราเชอรี่เป็นตัวนำสปีดไฟเตอร์เป็นตัวที่2นี่รักทุกคนที่2นี่ราเชอรี่เป็นตัวนำรักทุกคนที่2นี่ราเชอรี่เป็นตัวนำ รักทุกคนที่2น้ำใสใจจริงที่3